สวัสดีครับ ทีมงาน High-Tech Microsystem ครับ เราอยู่กันในรถ Audi A แปด นะครับผม เรามาทดสอบกันนะครับ ตัวนี้สินค้าตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า Carplay Unlock Ultra นะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ จะปลดล็อกให้รถ Audi A แปด คันนี้เล่น YouTube Netflix ที วีออนไลน์นะครับ เล่นแอปพลิเคชันต่างๆ พวกนี้ครับ นี่ ให้หน้าจอปลดล็อกนะครับ นี่ เอ เอส Play ที วีออนไลน์เล่นได้เลย YouTube ก็เล่นได้นะครับ ตัวนี้สามารถใส่ซิมได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองกลับเข้าหน้ารถเดิมๆของรถดู เป็น Audi A แปด นะครับ หน้าจอเดิมๆรถเลย เป็นแบบนี้ เวลาจะเปิดใช้งานคลิกไปที่ Apple CarPlay นะครับ แล้วเราก็เลือกใช้งานได้เลย อันนี้จะเป็น เอ ไอ เอส Play นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดู กล่องตัวนี้ผมใส่ซิมไปแล้วนะครับ
ปัจจุบันนี้
นี่ครับ
คงเคยได้ยินคำว่าประชาพิจารณ์กันอย่างแพร่หลายเลยใช่ไหมครับ การทำประชาพิจารณ์เป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริม
ใจนะครับนะก็ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับนะก็เดี๋ยวในการสืบสวนสอบสวนเนี่ย
เรื่องเสียงนะครับ
เดี๋ยว ขอเวลาสัก
ปรับลด
ห้าวันนะครับนะต่อนี้จะเริ่มให้ชุดสืบสวน
ที่รถได้ปกติเลยนะครับ
เชิญตัวมาสอบปากคำทั้งหมดนะครับนะถึงการอยู่ในประเทศไทยการเข้ามา ในประเทศไทยถูกต้องหรือเปล่า
โอเค อันนี้ทีวีนี่ ตัวคุมแล้วใช้ตัวปุ่มตัวนี้แท็บ
ทีนี้ได้
Netflix ดูหนังนะครับ